ก็สำหรับในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ค่ะ แม่หมอก็จะต้องบอกกับชาวมีนแบบตรงๆนะคะ ว่าดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้านั้น อาจจะไม่ค่อยเป็นใจ อาจจะไม่ค่อยเกื้อหนุนชาวมีนสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริที่โคจรเล็งลัคนา ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ปัญหาต่างๆมักจะถาโถมเข้ามาอยู่เรื่อยๆส่วนดาวศุกร์ก็โคจรอยู่ในตำแหน่งอริอีกเช่นกัน ส่งผลให้ความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัว มีเกณฑ์จะสั่นคลอนนะคะ มิตรสหายจะกลายเป็นศัตรู บางทีคำพูดเล็กๆน้อยๆ ก็จะกลายเป็นประเด็นให้เกิดความขัดแย้งกันก็ได้ ดังนั้นค่ะสิ่งที่ชาวมีนพอจะทำได้ในช่วงนี้ ก็คือการชะลอจังหวะนะคะ พยายามใช้ชีวิตอย่างมีสตินี่ไม่ใช่เวลาของการที่เราจะวิ่งฝ่ามรสุมนะคะ แต่เป็นช่วงที่คุณควรจะพักก่อน เก็บแรงก่อน ค่อยๆคิดทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมา และจงเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง อย่าลืมนะคะว่าในเดือนตุลาคมเดือนหน้านั้น ดาวดวงใหญ่คือดาวพฤหัสบดีหรือดาวประจำตัวของคุณ จะโคจรย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ มีมาตรฐานเป็นมหาอุดนั่นล่ะค่ะคือช่วงเวลาที่ฟ้าจะเปิดทางใหม่ๆ ให้คุณสามารถได้เดินต่อแบบมั่นใจ และมีพลังเต็มที่ เพราะฉะนั้นเนาะในช่วงนี้ก็ปล่อยใจให้เบา พักผ่อน เติมพลังใจและกาย เก็บแรงไว้เมื่อพร้อมนะคะ แล้วเมื่อจังหวะเวลาที่ถูกต้องมาถึง คุณจะลุกขึ้นได้อีกครั้ง จะได้พลิกชีวิต และคว้าโอกาสใหญ่ๆ ที่รอคุณอยู่ในอนาคตนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PKIM ห้าหกสาม Channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตา ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอาล่ะก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์ แม่หมอขอแรงใจ ขอคนละหนึ่งไลค์ เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ ก็สำหรับชะตาชีวิตนะคะ ในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ แม่หมอมองว่าน่าจะเป็นเวลาที่ชาวมีนทั้งหลายนะคะ คุณจะต้องใจเย็นๆ อย่าพึ่งผลีผลาม หรือไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงจะดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนที่จะต้องใช้เงินเยอะๆ หรือว่าไปทุ่มเทสิ่งที่มีทั้งหมด ไปกับเรื่องของการงานการแก้ปัญหา แต่แม่หมอก็ไม่ได้ห้ามให้คุณไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะคะ คืออะไรที่เป็นความรับผิดชอบเราก็จะต้องทำมันต่อ เพียงแต่เราก็จะต้องชะลอลงไปบ้าง หรือพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ในสิ่งที่มันเกินกำลัง เพราะในช่วงนี้ไม่ใช่เวลาที่คุณจะเร่งรีบหรือฝืนผลักดันอะไรใหญ่ๆ เนื่องเพราะโอกาสที่จะสำเร็จนั้นมีน้อยค่ะคือบางทีนะคะ ชาวมีนคุณอาจจะต้องเหนื่อยฟรี เสียเงินฟรี แล้วมันไม่ได้อะไรคืนมาเลยนะคะ ถ้าหากเราเลือกทำในสิ่งที่มันไม่ถูกจังหวะนะคะ แล้วก็สำหรับดาวศุกร์ค่ะที่ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ในช่วงวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา จะเข้าไปโคจรเป็นอริกับดวงชะตา และตรงนี้ก็จะส่งผลโดยตรงนะคะ ต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้างทั้งเพื่อนสนิทมิตรสหายและก็คนในครอบครัว ช่วงนี้ถือว่าคุณมีเกณฑ์นะคะ จะเกิดข้อโต้แย้งมีความขัดแย้งกัน เพราะผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัว บางทีการสื่อสารที่ผิดพลาดก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดจนเกิดปัญหาใหญ่โตตามมาได้นะคะและสำหรับดาวอาทิตย์ที่ย้ายเข้าสู่ราศีกันในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนั้น จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดของคุณพอดีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริเดิมค่ะ ส่งผลให้ตั้งแต่กลางเดือนกันยายนนี้นะคะ ต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนตุลาคม ด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์กำลังจะเข้ามากดดัน มาสร้างปัญหาภาระให้เกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ หลายเรื่องที่ก่อนหน้านี้มันดูง่ายก็จะกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนบางเรื่องที่เคยคิดว่าจบไปแล้วก็อาจจะต้องวนกลับมาให้คุณแก้ไขใหม่ ถือว่าชีวิตในช่วงนี้เหมือนเราก็จะต้องอยู่ท่ามกลางปัญหาตลอดเวลา และก็ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนั้นค่ะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีตุล จึงเป็นจังหวะเวลาที่คุณนะคะ จะต้องระวังข้อผิดพลาด ทั้งในเรื่องของเอกสารสัญญา และการเจรจาสื่อสารทั้งหมดนี้ค่ะจึงสรุปได้ว่าช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ ถ้าหากเป็นไปได้นะคะ ชาวมีนจะต้องปล่อยตัวเองให้สบายๆนะคะ อย่าเครียด อะไรที่แก้ได้แก้ไหวคุณก็ทำไป แต่อะไรที่มันยากมันใหญ่นะคะ เราก็จะต้องรอจังหวะ รอโอกาสก่อน อย่าด่วนตัดสินใจ หรือฝืนทำอะไรที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่น่าจะไหวเพราะสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราเสียทั้งทรัพยากร เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ ชาวมีนไม่จำเป็นต้องทำทุกเรื่องให้เสร็จในครั้งเดียวกันนะคะ เพราะเวลาที่เราพยายามฝืนนะคะ ก็ยิ่งจะทำให้เราเหนื่อย โดยไม่ได้มีผลตอบแทนกลับมามากนักนะคะ ปลายเดือนกันยายนนี้คำแนะนำจากแม่หมอก็คือคุณจะต้องเก็บแรงรักษาใจ และก็พยายามสังเกตคนรอบตัวให้ดีว่าใครคือมิตรแท้ ใครคือศัตรูที่แฝงมา และเมื่อดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวของคุณย้ายราศีนะคะ ในวันที่สองตุลาคมที่จะถึงนี้ ถึงตอนนั้นค่ะแม่หมอบอกเลยว่าเส้นทางใหม่ๆกำลังจะเปิดขึ้นให้คุณนั้นได้เดินต่ออย่างมั่นคง มั่นใจ และก็มีความสำเร็จมากกว่าในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอนนะคะ ดวงการงานสำหรับดาวอาทิตย์นะคะ ดาวเจ้าเรือนอริที่โคจรเล็งลัคนานั้น จะทำให้เรื่องการงานของคุณเต็มไปด้วยอุปสรรคค่ะ ทั้งจากคนรอบตัวหรืออาจจะมาจากระบบงานที่มันดูยุ่งยากซับซ้อน สิ่งที่เคยคิดว่ามันง่ายนะคะ ก็กลับจะมีเงื่อนไขที่เพิ่มเข้ามาจนคุณต้องวุ่นวาย และสิ่งที่สำคัญก็คือชาวมีนในช่วงนี้ คุณอย่ารีบตัดสินใจเปลี่ยนงานนะคะ หรือว่าเร่งผลักดันโปรเจกต์ใหญ่ๆดาวศุกร์ในภพอรินั้นก็กำลังบอกว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนหรือว่าหัวหน้าช่วงนี้มันจะเกิดความตึงเครียดได้ง่ายค่ะ ทางที่ดีเราก็ควรทำงานแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เน้นเก็บข้อมูล รอเวลาที่ชัดเจนก่อนในช่วงเดือนตุลาคม ถึงตอนนั้นค่อยเคลื่อนไหวจริงจัง จะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าในตอนนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานในองค์กรนะคะ อ่า เป็นพนักงานประจำรับราชการ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกค่ะว่างานมันเยอะมาก แต่ว่าคนช่วยมันมีน้อย หลายคนก็จะต้องรับผิดชอบในหลายหน้าที่ บางทีก็จะต้องไปรับหน้ารับงานแทนคนอื่น เอาล่ะ ปัญหาที่เจอแม้จะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะคะ แต่มันก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่กวนใจตลอดเวลาดาวอาทิตย์ที่โคจรเล็งลัคนา ก็เหมือนกับหัวหน้าหรือว่าผู้บังคับบัญชาจะมีความคาดหวังในตัวคุณสูง จนกดดันให้คุณรู้สึกเหนื่อยเกินไป อย่างไรก็ตามค่ะ ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองนะคะ แสดงให้คนอื่นเห็นนะคะ เช่นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า การติดต่อประสานงานหรือการเสนอไอเดียใหม่ๆนะคะ อย่างไรก็ตามช่วงนี้ชาวมีนจะต้องใจเย็น อย่าได้ไปปะทะกับคนที่มีตำแหน่งสูงกว่า เพราะว่าคำพูดเพียงนิดเดียว อาจจะทำให้คุณเสียหายได้นะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือว่าเป็นคนค้าคนขาย ถือว่าอยู่ในจังหวะที่ตลาดมันมีความผันผวนสูงรายได้ของคุณอาจจะไม่ได้ขาดหายไปก็จริงนะคะ แต่ช่วงนี้ลูกค้าก็มักจะมีความไม่แน่นอน มีความลังเล บางคนก็อาจจะเลื่อนนัดเลื่อนคำสั่งซื้อ หรือมักจะเปลี่ยนใจในนาทีสุดท้าย ดาวศุกร์ในอรินั้นก็สะท้อนให้ถึงปัญหาจะมาจากคนใกล้ตัวนะคะ เช่นหุ้นส่วนที่ไม่เข้าใจกัน ทีมงานที่ทำงานไม่ได้อย่างที่คาดหวัง หรือจะต้องระวังความสัมพันธ์ภายในทีม และถ้าหากคุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ ก็ขอให้เป็นการทดลองเล็กๆ เก็บข้อมูลตลาดนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนใหญ่ การค้าขายเล็กๆ การทำงานเสริมหรือว่าการเจรจาออนไลน์ ช่วงนี้จะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าการไปเผชิญหน้าเจอกันตัวเป็นๆนะคะ ส่วนชาวมีนนะคะ ที่กำลังมองหางานใหม่หรือว่ารอโอกาสเกี่ยวกับการสมัครงาน ถือว่าช่วงนี้ไม่ใช่เวลาที่คำตอบจะมาถึงง่ายๆนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเลื่อนนัดหมายสัมภาษณ์ หรือตอบกลับช้าจนคุณรู้สึกเหมือนถูกปล่อยให้รอนะคะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีโอกาสเนาะ ดังนั้นอย่าเพิ่งหมดหวัง สิ่งที่คุณควรทำก็คือเก็บแรงเตรียมพอร์ตเตรียมข้อมูล และก็สร้าง connection ให้พร้อมนะคะ และเมื่อเข้าสู่เดือนตุลาคมนะคะ ถือว่าดาวหลายดวงก็จะเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ ถึงตอนนั้นโอกาสทางการงานของคุณจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ดวงการเงิน สำหรับในเรื่องการเงินของชาวมีนนะคะ ก็อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าหมุนเวียนได้แต่ไม่เรียบง่ายไปทั้งหมด นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินยังโคจรเป็นมรณะ ก็แปลว่ามักจะมีเหตุให้คุณต้องจ่ายเงินเสียเงินอยู่เรื่อยๆนะคะ ข้อดีก็คือดาวอังคารโคจรอ่อนกำลังค่ะ ก็ทำให้ส่วนใหญ่จะเป็นรายจ่ายเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะบางคนก็อาจจะต้องไปช่วยเหลือเพื่อนฝูงหรือครอบครัว บางทีก็จะมีคนมาพึ่งพาขอความเมตตาจากคุณ ทำให้เงินที่ควรจะเก็บไว้ใช้เอง กลับรั่วไหลไปกับคนรอบข้างรอบตัว สำหรับท่านที่กำลังจะไปเจรจาซื้อขายทรัพย์สินหรือว่าของชิ้นใหญ่ๆ ช่วงนี้อาจจะได้ข้อเสนอที่ยังไม่ถูกใจนักนะคะ แต่ก็ถือเป็นสัญญาณเตือนนะคะ ทำให้คุณนะคะ จะต้องชะลอการตัดสินใจ ไม่ต้องรีบค่ะ ไม่อย่างนั้นคุณจะยิ่งโดนกดราคาส่วนข่าวดีที่มีนะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสนะคะ ที่โคจรเป็นอุจจาวิลาส ตรงนี้ก็ถือว่าจะช่วยหนุนทำให้ชาวมีนไม่ถึงขั้นเงินขาดมือนะคะ การใช้ปัญญาและไหวพริบตรงนี้ยังสามารถสร้างรายได้เสริมได้ดี งานที่เกี่ยวกับการสื่อสาร การเจรจางานเขียนการค้าขายออนไลน์งานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ก็ยังสามารถดึงเงินเข้ามาให้คุณได้เป็นระยะนะคะส่วนโชคลาภลาภลอย แม้ไม่ใช่ช่วงของโชคใหญ่ แต่คุณก็ยังมีเกณฑ์จะได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆ จากการเดินทางระยะสั้น การได้พบเจอคนแปลกหน้า บางคนก็อาจจะได้เงินพิเศษได้ของแถม หรือได้ผลประโยชน์จากการติดต่อแบบไม่ตั้งใจ การเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์ดวงดีเล็กๆน้อยๆ พอหอมปากหอมคอนะคะ แต่แม่หมอก็แนะนำว่าชาวมีนไม่ควรฝากความหวังไว้กับลาภลอย เพราะถือว่าดวงดาวยังไม่ได้เปิดโอกาสเต็มที่ในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้นะคะ ดวงความรัก ความรักของคนโสดเนาะในช่วงนี้ก็เหมือนกับการที่ต้องเข้าไปอยู่ในบททดสอบของหัวใจ เพราะดาวศุกร์ที่โคจรอยู่ในภพอรินั้น จะส่งผลให้ความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามายังไม่ค่อยราบรื่นนะคะ คุณอาจจะได้เจอคนที่เข้ามาแบบไม่ชัดเจน มาไวไปไว หรือว่ามีเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ เช่นการที่จะได้เจอกันผ่านช่องทางออนไลน์ แต่พอจะพัฒนาไปต่อกลับติดปัญหาติดอุปสรรคที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้นะคะ ชาวมีนก็มีเกณฑ์จะได้เจอกับคนแปลกใหม่ คนต่างวัย ต่างถิ่นต่างภาษา แต่คุณก็จะต้องใช้เวลาเรียนรู้นะคะ ไม่ควรรีบร้อนทุ่มเทใจไปทั้งหมด เพราะมีโอกาสสูงค่ะที่คุณจะผิดหวังจากความคาดหวังที่เร็วเกินไปนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ หรือว่าแต่งงานแล้ว ดาวศุกร์ที่ไปอยู่ในเรือนอริและยังทำมุมตรงข้ามกับดาวเสาร์นั้น จะส่งผลให้ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ มันจะเต็มไปด้วยความตึงเครียดนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นการใช้เงินการดูแลบ้าน หรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน อาจจะบานปลายกลายเป็นเรื่องให้ต้องทะเลาะกันอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะหากคู่ของคุณนะคะ เป็นคนปากแข็งหัวแข็ง หรือไม่ค่อยยอมกันนะคะ และดาวอาทิตย์ที่เล็งลัคนานั้นยังเพิ่มแรงกดดันค่ะ ทำให้คุณกับคู่บางทีจะรู้สึกเหนื่อยจากการทำงานจากชีวิตประจำวัน จนไม่มีเวลาให้กันนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันจะห่างเหินกันไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะหมดรักนะคะ แต่เพราะว่าต่างคนก็ต่างเหนื่อยจากปัญหาของตัวเองจนไม่มีเวลาจะใส่ใจดูแลคนข้างๆนะคะ ดวงสุขภาพก็สำหรับดาวอาทิตย์ค่ะที่เล็งลัคนาเกิด จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความเครียดสะสมนะคะ หลายคนก็อาจจะแสดงออกมาเป็นปัญหาด้านสุขภาพนะคะ เช่นโรคกระเพาะนะคะ ระบบการย่อยอาหารหรือว่าความดันโลหิตที่แปรปรวนบางคนก็จะทำงานหนักจนพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ หรืออาจจะมีอาการปวดหัวตัวร้อนอยู่บ่อยๆ ส่วนดาวศุกร์ที่โคจรในอรินั้น ยังบ่งชี้ถึงสุขภาพที่เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนหรือผิวพรรณนะคะ ถ้าหากคุณเป็นผู้หญิงก็ระวังเรื่องของรอบเดือนหรือว่าฮอร์โมนจะแปรปรวน ส่วนถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะไปเจออาการอักเสบเล็กๆน้อยๆของผิวหนังนะคะ เช่นเป็นสิวมีผื่นหรือจะมีฝีหนองเกิดขึ้นได้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณเนาะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM ห้าหกสาม Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ